สวัสดีค่ะ พบกับช่องพี่จ๋า Channel นะคะ วันนี้พี่จ๋าก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเสื้อเชวา หรือชุดกะเหรี่ยงสาวของเรานี่เองนะคะ ชุดกะเหรี่ยงสาวของชนเผ่ากะเหรี่ยง ก็จะเป็นชุดของสาวๆ เป็นเสื้อตัวยาวนะคะ เป็นเสื้อตัวยาว เป็นชุดรวดคล้ายๆชุดแสกนะคะ ไม่มีทรง เป็นทรงตรงนะคะ จะเป็นงานทรงตรงๆเนาะ แล้วก็ดั้งเดิม งานดั้งเดิมจะเป็นงานชุดขาวเนาะ ที่บ้านเราเรียกว่าชุดเชวา ชุดเชวาของเรานะคะ ก็จะเป็นชุดสีขาวล้วน ถ้าเป็นงานดั้งเดิมนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เรามีงานประยุกต์นะคะ ก็จะมีหลากสีเข้ามา แต่เอกลักษณ์หลักๆเด่นๆก็คือเป็นงานชุดทรงตรงชุดแสกนะคะเนี่ยแบบยังเป็นแบบเดิม แต่เพียงแค่สีก็อาจจะมีความหลากหลายเข้ามาด้วยนวัตกรรมและแฟชั่นของสมัยนี้กับสมัยก่อนมันก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะจะมี2แบบ ลายดอกกับลายเรียบ
ค่ะ แล้วก็มีเป็นหลากสีแบบนี้นะคะ ก็ใครชอบสีไหน แนวไหนก็จะได้ประมาณนี้ตามสีเลยนะคะ ชุดเชวาจะเป็นชุดของกะเหรี่ยงสาวนะคะ จะใส่ได้เฉพาะคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ใครที่แต่งงานแล้วไม่สามารถจะกลับมาใส่ชุดเชวาได้อีกนะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีของชนเผ่าของเรานะคะ ว่าคนที่แต่งงานแล้วไม่สามารถจะกลับมาใส่ชุดกะเหรี่ยงสาวได้อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆสาวสวยทั้ง3ท่านนะคะ ที่เราไปขออนุญาตขอใช้รูปน้องเขานะคะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ กดติดตามให้พี่จ๋าด้วยนะคะ เพื่อพี่จ๋าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ